สวัสดีค่ะ พบกับ All About Cactus Channel by Anne กันอีกครั้งนะคะ ต่อจาก EP ห้าสิบแปด ซึ่งได้แนะนำในเรื่องของ ซิกแซกแคคตัส ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ มาขยายพันธุ์กันค่ะ โดยวิธีการปักชำซึ่งง่าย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 ที่สุดเลยค่ะ จะเป็นยังไงตามมาดูเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้น ซิกแซกแคคตัส ค่ะ เราก็ไปเลือกตัดกิ่งที่มันออกผิดรูปผิดร่างออกมานะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆ ประมาณ สี่ นิ้วหรือ ห้าถึงหก นิ้วก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ค่ะ เสร็จแล้วเวลาที่ปักต้องระมัดระวังนะคะ ปักให้ถูกทางนะคะ สังเกตว่า ตรงที่เป็นก้างปลานั้นจะต้องงอนขึ้นด้านบนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดแผลทางด้านล่างกันค่ะ จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะคะ ค่ะ อาจจะตัดเป็นลักษณะนี้ หรือตัดตรงๆก็ได้ ที่เปิดแผลนี่หมายความว่าให้เขามีเนื้อที่ในการที่จะออกรากมากขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ อาจจะบากเป็นลักษณะปากฉลามก็ได้ค่ะ อาจจะใช้กรรไกรคมๆนะคะ หรือมีดก็ได้ วันนี้ก็ใช้มีดคัตเตอร์ ซึ่งต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์แล้วเช็ดแห้งให้สะอาดเลยค่ะ เห็นไหมคะ แผลเขาจะเล็ก เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยให้เขากว้างขึ้นอีกหน่อยนึง ตัดแล้วก็ควรจะทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งวันนะคะ ให้แผลแห้ง หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือ หนึ่งวันเลยค่ะ เพื่อป้องกันว่าจะได้ไม่เน่านะคะ สำหรับวันนี้ที่จะปักชำจะเป็นกิ่งอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ ทำให้ดูก่อนแล้วว่าปักชำวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ก็มีกระถางนะคะ แล้วก็ รองก้นกระถางค่ะ วันนี้จะรองด้วยถ่านดำทุบนะคะ ถ่านดำนี่ควรจะไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เวลาที่รดน้ำไปจะได้ไม่เลอะเทอะเป็นสีดำออกมาค่ะ หรือจะใช้ มะพร้าวสับก็ได้นะคะ จะใช้เป็นหินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์สองก็ได้ค่ะ รองก้น ค่ะ ในกระถางแรกนี้เราจะใช้ดินแคคตัสนะคะ ซึ่งต้องผสมหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์มากหน่อยนะคะ เรียกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเจ้าซิกแซกแคคตัสนี้เป็นแคคตัสที่รากต้องการอากาศมากๆ เพราะฉะนั้นดินจะต้องโปร่งที่สุดเลยนะคะ อีกกระถางหนึ่งนี้เราทีแรกตั้งใจจะใช้หินภูเขาไฟค่ะ เผอิญหมด ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นดินอะคาดามะแทนนะคะ ซึ่งเบอร์ใหญ่ก็หมดอีกก็เลยใช้เบอร์เล็กค่ะ ก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน เราจะทดลองดูนะคะว่า ปักชำชนิดไหนจะได้ผลเร็วที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับกระถางที่เป็นดินเราก็จะทำเหมือนกับการปลูกแคคตัสทั่วไปค่ะ คือเราจะใส่ปุ๋ยไว้เลยนะคะ เวลาที่รากเดินเขาจะได้ดูดสารอาหารได้ทันที ปุ๋ยที่ใช้นี่ก็จะเป็นออสโมโคส สิบสาม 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 ตัวที่ใช้เร่งการเจริญเติบโตของต้นนะคะ ไม่ใช่ดอกนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะใส่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ เม็ดก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็สตาร์เกิลจีเพื่อเป็นการป้องกันแมลงในดินไว้ก่อนเลยค่ะ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายละค่ะ ซึ่งก็มีเทคนิคนะคะในการปัก อย่าลืมนะคะ ปลายจะต้องงอนขึ้น ปักจะต้องให้มีความลึกนะคะ อย่างน้อย หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ ถ้าเราปักตื้น มันจะมีผลกับการออกรากด้วยนะคะ ค่ะ ทีนี้ถ้าอยากจะให้เขาย้อยลงมา เวลาเขาโตขึ้นเขาจะทิ้งตัวลงมานะคะ ก็อาจจะปักเป็นสี่มุมเลยก็ได้ เราจะได้ต้นที่ย้อยลงมาครอบคลุมกระถางค่ะ หรือหกมุมก็ได้แล้วแต่นะคะ ค่ะ ในกระถางดินอะคาดามะก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ปักลึกประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ ค่ะ พอเราปักเสร็จเรียบร้อย ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ดินเขาจะดูดซึมน้ำไว้ได้หลายวันเลยนะคะ เราจะรดอีกทีต่อเมื่อดินเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว ก็คือแสดงว่าเขาแห้งแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำซ้ำอีกทีหนึ่ง ในกระถางดินก็เช่นเดียวกันค่ะ ใช้วิธีเอานิ้วสัมผัสดู ถ้าแตะแล้วเราสัมผัสว่าเขาแห้งก็รดน้ำอีกทีนะคะ ค่ะ อันนี้เราจะชำน้ำนะคะ ปกติแล้วอาจจะใช้เป็นน้ำเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วก็วางกิ่งลงไปเลย แต่วันนี้จะใส่กรวดแม่น้ำลงไปด้วย ช่วยประคองต้นเท่านั้นค่ะ ไม่ได้มีความหมายอะไรอย่างอื่นเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ต้นเขาล้มไปล้มมา ค่ะ แล้วเราก็ปักต้นลงไปเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า ในการชำสามแบบนี้อะไรจะออกรากได้ดีที่สุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ หรือรำไร แสงส่องถึงค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนเราก็จะเห็นว่า เขาจะเริ่มแตกหน่อขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็แสดงว่ารากเดินแล้วค่ะ และจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ อย่างไรก็ดีก็ช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ อยากจะให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel by Anne ต้องขอสวัสดีไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ